สวัสดีครับ ผมจ่ามาร์ค
สบายดี ข้าพเจ้าชื่อว่าบุญมีเนาะมาจากทางสปปลาว
เออ มาเฮ็ดหยังนี่มาแต่โดนแล้วบ่
มาโดนแล้วครับ
มาโดนแล้วมาออกเรือบ่ฮึ
โดยแม่นละ
โอ้โดย เอามื้อนี้มีหนึ่งไก่มาสู่กินมื้อนี้กับตำบักแตงปลาแดกตอนมื้อนี้นี่ซิมเบิ่งบาดนี่
ฝากฝากทีมงานสปสปปลาวติดตามช่องนะครับ ช่องอีสานรวมพล
ฝากทีมงานส สปปลาวนะครับ ติดตามทางช่อง
อีสานรวมพลครับผม
อีสานลำพูน
อีสานรวมพลนะครับ
เอาซิมเบิ่งหำ
บ้านพี่เมืองนอกเนาะไปผุ่นกินปลามาพี่กินปนพี่น้องฝั่งซ้าย
มาพี่กินห่วย
พี่น้องฝั่งซ้ายได้นี่
บ่ไก่เลยครับนี่ครับอึบไก่
เอากิน
เอาเอา
ยาวพี่น้องยาว
ซิมเบิ่งกันดู พี่น้องเขาไปทางไหนเบิดนอมื้อนี้นอ
เสียงมีวัดพอดี
คือมีสองคนนอ
ว่าอยู่
อืมเขาทาอยู่มามาพี่น้องมาหนึ่งไก่หนึ่งไก่เป็นโตได้นี่จักสูตรใดบุ
โอ้ยมา
แก้วแก้ว
ดึงขาลงยังบ่
อืมเว้ยก็สิยอมให้แต่ใส่เฮ้ยไอ้เฮ็ดให้
ไปดูด ดูด
พี่เลยเนี่ย
ดูดนี่แห้งแต่ดูดนมขาดเลย
อืมเปื่อยเปื่อยดีดีเอาใช่นี่
ผมครับ
เออแก้วแก้วสมแก้วสม
มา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 ครับ
เอาอันผู้ใดคือดังๆแม่ยูทูบเบอร์อันอยู่ลาวแม่อิหยังฮือบ่ไล่เอ
บ่ได้ครับ
้ยบ่ไล่แม่เจ้ากินแต่แซ่บอีดีเด้ห่วยบ่มีโคกบ่โคกมันตำแตกแล้วแบบ <laughs> ตำจนโคกแตกมันเถอะมันบ่บ่ไล่อืมโอ้
แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อมา
เอออืมเลยอยู่บ้านพุ่นนี่เขาเจ้าออกพรรษาบ่
ออกคือกัน
พร้อมกันนั่นบ่
แม่น
มื้อมื้อนี้ออกพรรษาบ่เฮ้อ
แม่นครับ
อืมมื้ออื่นตักบาตรเทโวแหล้วบัดนี้ลาพระเจ้าพระเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือกันบ่เฮ้อ
เขาพรรษาล่าพระเจ้า
<laughs> บ่มื้ออื่นนี่แหมตักบาตรเทโวนี่แหม
คือกันครับ
คือกันลงมาจากเอ่อสวรรค์ดาวดึงส์คือกัน
แม่นครับ
ที่เขาพรรษายังมันออกพรรษาเพิ่นแห้งแล้ว
โอ้แปลว่า องค์เดียวกัน หืมตำบักแตงอืมเอา
ตามแกงนะครับ
ครับ โอ้ไปเรื่อยเนาะ
โอ้ยแซ่บขนาด
เฮ้ยเชื่อขนาดนั้นนะ อืม ห่วยกาแฟไฟเฮาบ่มีบ่เหรอกาแฟไฟเฮาแหม
ต้มต้มอยู่ครับต้มน้ำอยู่
โอ้ต้มน้ำอยู่โอ
ครับผม
เอ้อกำลัง
ย
จะข้าวถ่ายจะข้าว
ฮ้อนนะกำลังฮ้อน
มันเหล่าไหไก่โตขาดเติ้นไหเนี่ย
ไอ้ตัวไม่เราที่
ไก่โตมีแล้ว
อ้าว
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
หมุนสู้อยู่ทรง
เอา เอาใส่
โอ้มีมีเบียร์น้ำเป็นข้างได้แบบนี้เข้ากันขนาด
กับ เฮ้ยกาแฟไฟ กาแฟไฟ
จัดไป
ห่วยอยู่บนในเบียร์เหล้านี่เมาบ่
เมาครับ
แม่นบ่
แซ่บพร้อม
ลังหนึงนี่เมาบ่
แซ่บพร้อมครับ
อืม
ที่แรกว่ามันอ่านว่าเคยเล่าด้วยนะ
เคยเหล้า
เบยเนาะเบย
โอ้เบยเหล้าเด้เนาะ
เบยเบย
ขวดจักบาทเฮ้อคันตีเป็นเงินไทยนี่
เบยดำนะครับ
ขวดหนึ่งเรื่องของขายเป็นลังอย่างเดียวเลย ส่วนมาก
อ่า ถ้าตีเป็นเงินไทยก็
อืม
สี่สิบบาทครับ
เบียร์ขวดหนึ่งสี่สิบ
แม่นครับ
อืม
โอ้ของเขาอะไรเนี่ย
หกสิบหกสิบห้าบนนี้เบียร์ไทยนี่ แล้วดีกรีนี่สำคัญป่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้นี่ก็น่าที่สูสีกันอยู่ครับ
ไม่ได้วัด ดีกรีวัดจากความเมา
มาจากความเมากับเบียร์ลาวครับ
น่า เบียร์เหล้าเมากว่าบ่
แม่นนะครับ
โอ้
เฮ้ยหรือว่าข้ออ่อนข้อแข็งนี่บ่เหรอ
เดี๋ยวไอ้ ปีหน้าฟ้าใหม่ เขางามสิไปเล่นอยู่เด้อสิไปเรียนเล่นน้ำอยู่ช่วงนี้โควิด
โควิดโควิด
ไปเที่ยวได้อยู่ครับไปเที่ยวได้อยู่
ไปบ่ได้ เออไปเที่ยวไปเที่ยวไม่ต้องหา สาวลาวให้เฮานำเด้สิไปแต่งจักล้านไปจักหยังก็ได้เด้เฮานั่น
หลายอยู่ครับสาลาวเลย
ล้านกีบเด้ล้านกีบเด้
งามพร้อมอยู่
บ่ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคมื้อนี้
กึบ
เออ
ไม่แต่กู
อืม บั้งไฟพญานาคไอ้มึงเนาะ ฟังน้องฟังอ้าย นั่งน้ำขางโค้งเนาะ บ่เคยไปหรอกว่า <coughs> เห็นในโทรทัศน์
นึ่งไก่ทั้งตัว อืม
โอ้พอดีพอดีเปื่อยดีอยู่ ชั่วโมงหนึ่งเด้นี่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งเลยเด้นี่
แก๊สเบิดทางหมดเลย บ่สุก
หนึ่งจนแก๊สเบิดจนเลยมาดังเตาใหม่เนาะ
อืมอืม
ยัดฟืนเข้าไปอีก
สุผู้ครับ
อืม
เอากันขนาดเลย
นั่นเออกันอยู่ตัวล่ะ
คู่แข่งบัวไร่เนี่ยนี่
อืม
ดาวรุ่งดวงไม้เนี่ย
บัวไลทางพู้นอยู่ไสฮึสโลแกนเพิ่นอยู่ไสเกาะ
อยู่ทางทางใต้
บ่แม่นเพิ่นว่านั่นแหมอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าบ่รึอยู่ไสเกาะ
อยู่ให้อยู่หน้าให้เก่าเลย
ฮ้วยมื้อนี้อยู่ไสครับ
ลกไก่
ตามะ
พญานาคคือเก่าล่ะ
อยู่โลกไกลคือเก่าครับมื้อนี้
ซุ่มพญานาคขลาดคือเก่าล่ะครับ
โอ้สโลแกนเราเนาะ
อืม
เอ้าบ้านพี่เมืองน้องคือเก่านั่นล่ะ
โอ้
โอ้มื้อนี้ทางพู้นเขาก็ไหลเรือไฟบ่ฮึออกพรรษา
คือกันครับช่วง
ลอยกระทง
ช่วงช่วงเฮือพร้อม
สวงเฮีย
ช่วงเรือ
แม่นครับ
คืออหย่างน่าบัดเนาะ
แข่ง
ไอ้
แข่ง
แข่งเฮือน่ะ
อืมสวงเฮีย
ช่วงเฮือเรียกว่าช่วงเฮือ
ช่วง
บุญประจำปี
โอ้
เบ้อเสียยัง
ไม่ดาบลั่นนี่เราสมัยนั้นเราไปพายเหือแข่งกับพุ่นแล้ว บ้านเจ้าพุ่นแล้ว แต่ว่าแพ้ว่าท่านแล้วว่า
บ่แม่นทางลาวไม่ลอยกระทงบ่ออกพรรษา
อืม
ฮะลอยกระทงได้นี่
อืม
เอาเขาลอยช่วงนี้
มันใส่หยังไทยหน้า
ออกพรรษานี่บ่
อ้าวบ่
ฮะ
บ่คือกัน
ฮะอยู่ทั้งพี่น้องลาวเนี่ยใส่หยังไถนา
ใส่รถอีแตนครับ
รถอีแตน
โอ้
อันรถอีแตนนี่เดินตามนะบอกแม่นวะ
แม่นครับ
อืม
ว่ามันใส่หน่อย
อันนั้นยังมีบ่ฮึ
กล้วย
บักตู้ใหญ่นั่นแหม
บ่ใส่แล้วครับเดี๋ยวนี้
โอ้เบิดยุคแล้วเนาะ
มันใส่กล้วยไถนาแล้วบ่
แต่กี้มีอยู่
อืม
อีหยังเราใส่หยังกันก่อนนะ
ไฟนะครับไถ
ฮะใส่หยังก่อ
ใส่ไฟนะไถ
ใส่ควาย
นะ
โอ้ย
กล้วยไถนาโอ้บ่ธรรมดา
ได้ควายไถนาเออมือนี่
เสือกควายไผน้อบาดนี้เนาะฮะอีพ่อบอกไปเอาเสือกควายอยู่บ่
แข็งมาหยัง
เสือกควายบ่
ใส่
เสือกควายบ่กูสิว่า
แข็งมาแข็งแรงบ่แข็งแรงเลยใส่ใส่กล้วยไถนา
ว้ายควายบ่ได้มากินก้าข่อยว่าซั่น
เออฮ้วยเว้าแนวนี้บ่อน
หืม
พ่อใหญ่สาเฝ้าสวนบ่ฮึย้านให้กินกล้าเบิดมื้ออยู่เด้อ
บ่ย้านแล้วเนาะใส่กล้วยไถนามันบ่ธรรมดาเลยนะฮะ
อืม โอ้กินไปกินมาก็อิ่มบัดพี่น้อง
แต่ว่าก็น่าอนุรักษ์ไว้เนาะวัฒนธรรมประเพณีเก่าๆเนาะ
ก็สิมีอยู่มั้ง
แม่นครับ
มีอยู่
เรือบ่ไกลๆไหม
ก็น่าสิหลงหลงเหลืออยู่ครับทาง
อืม
ทางทางใต้
ไกลเนาะ
ทางใต้
ใต้นะ
ลาวใต้
ลาวใต้อืม
อ่า
ภาคใต้ลาวเหนือ
เจ้าบุญมี
อืม
บ่ได้เห็นเลย
โดยโดย
ตัว
ว่าโอ้
คอยต้องเงินเท้าบ่เฮ้อ
อาบุญมี
อืม
แซ่บบ่เฒ่า
เท้าคันบ้านเฮาดิหมายความว่าจั่งใด
คุณคุณ
คุณโอ้เท้าโอ้
มีหญิงกับนาง
นาง
นาง
โอ
อืม้ นางเอ้ย
นางคำพ้อง
ปากคอใหญ่มาหอดแล้วเออคอใหญ่มาหอดแล้ว
อย่าวางถิ่มเป็นหัวเกลือ
โอ้
โอ้ยเด้
ลองเอ้า บุญมีลองอะไรวะเนี่ยปลาข้อใหญ่เนี่ย
เอากันก่อนดู
ปลาข้อใหญ่มาฮอดแล้ว
เดือนสาม ไม่เงียบมาก
อืม
บ่ได้
โอ้ย
ว่าไงก็
โอ้
น้ำลองไปมึงด้วย
เดือนหกฝนตกใหม่ๆปลาคอใหญ่คิดฮอดปลาเค็ง
ต้องมี
ปลาแข้งว่าเออ
ไม่แซ่บบ่บุญมี
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม ถือกนมยโสเฮ็ดผู้กินแซ่บบ่กับเขาว
เป็นไงฝีมือไอ้
สุดยอดเลย
สุดยอดบ่เท่า
เพิ่นก่อก็เสียอยู่อยู่ในถ้ำหมดแล้วมึง เสียอยู่ในถ้ำหมด
อ้าย ต้นน้ำมันฮ้อน
อืม
โอ้ย
แม่คิมรถไปช่วยงานแหลมนกครับพรุ่งนี้
ภาคระบาดนี่ งานขาบาดก่อน
ช่วงบ่ายนั่น
เปื่อยดีดี
เพราะว่าถ้าแหลมนกไป
พี่น้อง ขาไก่
มัน
เอาต่อได้บาดนี่
เท่าไหร่กี่นาทีละ
อืม
Action
อืม เสียบจนดูดนิ้ว น้องเอ้ย
เสียงเขียดห้อง
เฮ้ยเขาเขาลอยกระทงบ่เฮือเท้ามื้อนี่อยู่พุ่นน่ะ
โดยโดยแม่นล่ะ
บ่
ม่วนได้ลอยลอยกระทงอยู่ลาวดิ
แม่นบ่
ม่วนแม่น
ม่วนแล้วไปกับผู้สาวอ่ะเอ้ย
มีคู่นำนี่แฮ่งคักเลยน่ะ
มีหมอลำสิ่งคือบ้านเฮาบ่
โอ้โห
หมอลำสิ่งนะ
มีอยู่
หมอลำสิ่งนี่
มีอยู่
บัก เต้นสองคนเดากันแอะแอะแอะไหมทั้งห่านไหม
มีมี
โอ้ตีกันบ่น่ะห่านนี่
ก็ บ่ปานใด
บ่ปานใดแต่ว่าเขาเจ้าฮักแพงกันมวยบ้านเฮาบ่ได้เด้เหยียบตีนหรือมองหน้านี่บ่ได้เลยเอาแล้วเพิ่น ยุ่งคืออะไรนี่ ท่าเต้นเด้ผมหยังเด้ท่าเต้น เอิ้นโอ้ย
กวนตีน
ครับ
อืม กวนตีนเป็นรัก
ตั้งการ์ดไว้ ห้วยอันนึง ดาบไล่ไปทางไหนบุนี่ท่าเต้นทางเงินสีเกียรติมื้อนี้เราไปไทยบุนี่มื้อนี้เนี่ยห้วยยืนสี่เนี่ยสองนิ้วมาเลยสี่มันมา <laughs> มาเลยสี่โอ้ โอ้ห้วยมาส่งฮอดพี่บันรถเอิ้นสร้าง รถเบยตัวนี้
โอ้ย
ห่วยบ่ว่าแต่หมอลำเล่นหนังกลางแปลงก็ตีกัน โอ้ยได้หอบสาดแล่นแหล้วผู้เฒ่าอ่ะ
พี่พี่ นี่นะ
แต่ว่าซุมื้อนี่หาเบิ่งยากเด้หนังบ้านเฮา
นี่นี่นี่ ใกล้
เอ้ได้แล้วเดี๋ยวนะ
มีบ่มีบ่หนังกลางแปลงทางพุ่นมีบ่
แม่นอยู่อยู่อยู่ทางพู้นนี่บ่อยากมีปานใดครับ
มันยังมีปานใดแล้ว
แม่น
อืมตามยุคตามยุคตามสมัยเนาะ
มีหยังบ่เนี่ย มีหยัง
แต่กี้มีอยู่แต่กี้
หนังหนังกลางแปลงครับหนังหนังกลางแปลง
นั่งกลางงานบ่
อะไรกัน
เที่ยงบ่เที่ยงบ่
อืม คัก เปื่อย
ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ได้ล้มสาวป่ะน่ะได้ล้มสาวป่ะ
อืม
ล้มอยู่
ล้ม ล้มสาว
ครับ ได้บ่ครับได้บ่
เพียงใดมีมีผู้สาวฟังฟังไทยจักจักคนไปหึเดี๋ยวล่มเขาบ่
ยังบ่มีเทื่อบางไทย
บ่ไหนลองเบิ่งเด้ ไม่ติดใจแต่ไรบ่อยากเมียบ้านเด้เจ้าอะ
อยากลองอยู่
ว่า ต้องไอ้จ้าเมียพุ่นแหล้วเดี๋ยวให้เราติดต่อให้ผู้หน้าตาได้ดีอิหยังก็ดาบแล้วละว่าหยังก็บ่นี่ นอนอยู่ทั้งห้องกัน สิเนาะเอ้ย
โตเร็วกัน อันนี้
ดาเมจวะ
ดาบเมธครับ
เออ รอก็รอวะ
คนรอคนรอคนรอ
ดาเมจคนรอนอนอยู่ห้องก็ซื้อกับมี
แม่นครับ
มีหยังก่อนเฮ้ย
โอ้ยนั่นเลย เต็มปากเต็มคำ
คือสิมี เอฟ ซี เขาบัดนี้
คนรอคนรอ
เออดาเมจคนรอ นอนอยู่ห้องก็ซื้อ
อืม
ก็มีเขากี้ไม่กินวะ
ตอนนั้นแหม ตอนเว้าให้ฟังว่าไอ้ลอยกระทงอะแหม
เออเว้ยเอาเรื่องนี้ก่อนเปลี่ยน
ไปเป็นครูเป็นครูม่วนแนวใดหือเว้าให้ฟังกันเด้อว่านั่น
เป็นเรียงเป็นเรียงเป็นเปลี่ยนเรียงดิเอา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 
ฮะ ตอนว่าลอยกระทงไปเป็นครูแนวใดบุญมีคือม่วน
ลอยกระทงอยู่ฝั่งลาวนี่เนาะต้องแม่นไปเป็นคู่เลยไปไปกับแฟนม่วน
เออ โอ้
ลอยอยู่โขงนี่บ่
แม่นครับ
โอ้อยู่ท่ามันจะมีท่าลงเนาะ
แม่นครับ โดย
อืม แบบกระทงนี่เขาเจ้าเฮ็ดแบบ ต้นกล้วยนี่บ่จังไดหรือโผข้าว
เอา เอาใบกล้วยแหละไปพับพับพับแล้วก็เอาเอาต้นมันไปไปพร้อม
อ๋อคือกันคือกันคือกัน
โอ้เฮ็ดคือกันเฮ็ดคือกัน
เอาใบมันไปพับพับไปประดับประดาใส่มัน
ใส่เงินบ่
ก็ใส่คือกัน
ไว้บ่แต่ว่าบ่กล้าลงไปเก็บเงินดอกผู้ขาอยู่น้ำโขงพุ่นน่ะ อืม อืม ครับ เครื่องนี่ปั่นเอาเด้พี่น้องบ่ต้องตำซุมื้อนี่ทันสมัย ห้วยก็บ่มีแล้วบ่คือสมัยตะกี้ ปั่นซุมื้อนี่รถเดินตามเดินหยัง รถแดงก็มี
โอ้โห
เอาบัดนี้ ขออนุญาตพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อขออนุญาตฝากติดตามเด้อครับผมช่องอีสานรวมพล หวยทั้งฟังพี่น้องนะมุนละ
ฝากฝากฝากติดตามไปเด้อทางทางสปปลาวเด้อ
เท่าเท่า อ่าล่าโดย
อีสานละพล
ล่าล่าโดยภาษานั่นตัว ล่าโดยภาษาบ้านเฮาไหมเออเอา
จังไดเนาะลาเด้อ
ล่าล่าแบบภาษาภาษาภาษาบ้านเจ้าไหมเออเอาล่า
อ๋อ อ่าขอขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
ฝากฝากฝากติดตามในอีสานรวมพลเด้อพี่น้อง
ครับโอเคครับสวัสดีครับผม
ทางสปปลาว สวัสดี